โอเคมา เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย โชค อ่า โซนนี้มีระดับ fragmentum ที่รุนแรงมาก โซนนี้มีแต่อุปกรณ์ terminal ที่ยังพังเสียหาย เลยต้องการการเชื่อมต่อระยะไกลใหม่ แต่มันต้องใช้ข้อมูล อ่า beacon นายคือเซโร่หัวหน้านักวิจัยแอสตาส่งนายมาสินะ เยี่ยมเลย งั้นช่วยรวบรวมข้อมูล beacon ในนั้นมาให้เราหน่อยฝากด้วยนะ ในนั้นอันตรายมากถ้านายพร้อมแล้ว ก็บอก ฉันละกัน จะเข้าไปลุยแล้วนะ โอเค จบการต่อสู้ภายในห้ารอบ ตัวละครฝ่ายตัวเองหมดสติไม่เกินสองครั้ง ตามหาปูโบบาทั้งหมดและรวบรวมข้อมูล ต้องหาอีตัวลอยฟ้าด้วยเหรอ เป็นไฟน้ำแข็ง แล้วก็ตี ก็เอาไฟ ไม่เอาไฟไปละกัน เอาฮิวไปแทน มีน้ำแข็งไฟฟ้าไหนขอดูหน่อย ตี ไฟน้ำแข็ง ตีน้ำแข็งไฟฟ้าโอเคเรียบร้อยแค่นี้แหละ พอละ มา ดูเหมือนนายจะไปถึงที่เกิดเหตุได้อย่างราบรื่น งั้นฉันพูดสั้นๆแล้วกันพื้นที่ที่นายอยู่ตอนนี้ถูก monster fragmentum ยึดไปแล้ว อุปกรณ์ที่เราติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้พังเสียหายเป้าหมายของการเดินทาง ครั้งนี้คือการรวบรวมข้อมูล beacon เพื่อกู้คืนการเชื่อมต่อระยะไกล ฉันติดตั้งโปรแกรมระบุตัวตนชั่วคราวไว้บนกล่องของกล้องของนายแล้ว terminal ของสถานีอวกาศสามารถวิเคราะห์ข้อมูล beacon ผ่านเลนส์จากระยะไกลให้ให้นายได้ ในโซนนี้มีฟูบาโบอยู่ไม่น้อยเลย พวกมันอาศัยความวุ่นวายย้ายข้อมูล beacon บางส่วนไปไว้กับตัวเอง เล็งกล่องเล็งกล้องไปที่วูบาโบเพื่อปุ่มสว่างขึ้นให้เก็บข้อมูล beacon โอเค กลไกพิเศษนะครับ เป็นการถ่ายรูปนั่นเองนะภารกิจวันนี้จะเป็นเน้นการตีมอนและการถ่ายรูปนะฮะ อ่ะ นี่นี่ไง นี่ไง ถ่ายรูปนอน เอาของคืนมา โอเค คุณเก็บข้อมูล beacon มาจากบาร์บีคอน เอ้ย วาบาโบบาร์บีคอนแล้วงั้นได้สำเร็จ อะไรเมื่อกี้มันพูดว่าบูแต่ผมอ่านไม่ทันอะไม่เนอะฉันอ่านข้อความแสนน่ารักของเจ้านั่นไม่ทัน ต้องไปไหนบ้างเนี่ยฮะ ต้องต้องไปที่ไหนบ้าง ไม่สามารถใช้ฟังก์ชันดังกล่าวในฉากนี้ได้ อ๋อ มันเป็นฉากอันนี้เนี่ย โอ้ ไม่ทัน ไอตัวนี้มันไม่แพ้เราเนี่ยว่ะ เสียดายจังเลยอ่ะ
支援開始いたします。おや？
อีเนี่ยทีเด็ดแตก ไม่มีใครชนะทางมันเลยเนี่ย
始めるか。
いた。
อุ้ย เจ็บ เจ็บโคตรๆ <laughs> เจ็บระดับโคตรๆ
おや？
ฟื้นฟูก่อน
天使を授けん。
支援感謝します。
灰になれ。
即戦即決といこう。
อ่ะผมปล่อยตีอัตโนมัติเลยแล้วกัน
捕獲マーク起動。
นี่จัดการเลยเจ๊
愉快な反撃の時間です。
คิดผิดหรือเปล่า น้ำแข็งมาหนึ่งตัวนะฮะ
自分の意志で結末にたどり着いてみせる。
ฉันต้องไปทางไหนเนี่ย ตรงกลางล่ะได้ไหม ตรงกลางไปไม่ได้ รวบรวมข้อมูลจากไอ้ตุ๊กตาหกตัวใช่ไหม ตัวนี้ก็ไม่แพ้แล้วต้องต้องเปิดไอ้ตัวผู้หญิงอันนั้นไว้ตลอดแล้วมั้งงั้นเนี่ย
敵ターゲットを確認。
ไฟฟ้าไม่ได้ใช้เลยเนี่ย
おや？
亡者再臨。
มาจัดการ
反抗、陽動、霊落。
หรือผมดูผิดวะ มันอาจจะไม่ใช่ไฟฟ้าก็ได้นะเว้ย
ルールは破るためにある。
อ๋อมันเป็นไฟฟ้าถูกแล้ว แต่ไออีกสัญลักษณ์หนึ่งผมไม่ได้เอามาใช่ปะ
おや？
โอ้ไม่ทัน กูโดนตีเป็นแรงอยู่ อีเนี่ย หลังแหกไปซะ
捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
น่าจะตายสองตัวแล้วว่าจากสภาพนี้ นี่ตัวเล็กตายหมด
もっと反抗、陽動、
ลากก่อย
霊落。
มา ไม่มีแล้ว เอ้า แล้วฉันจะมาฝั่งนี้ทำไมเนี่ย ถ้ามันจะไม่มีข้อมูลอะไรให้ฉัน อ่า เอาสามดีกว่า อีเนี่ย ยิงอัดเข้าไปเลย
支援開始いたします。まだ立ち上がりますか？
盛り上がってるじゃん。
มันนี่
乗ってる？
อี้โดนหมด
即戦即決といこう。あっ！
เรียบร้อย แตกหมดตี้ ไป ลุยต่อลุยต่อ
作戦報告書は後ほどお送りします。
ไอ้พวกตุ๊กตาน่ะมันอยู่ไหนวะฮะ
静か。
เองไปหลบซ่อนอยู่กันอยู่แถวไหนวะไอ้ตุ๊กตา อ่าตีแล้วกัน
ふん、いい度胸だね。
หนึ่งสอง
この曲をあんたに。
มา
もっと。
อืม ปึ๊บฟาดไปให้หมดไม่มีใครเอาลมกับนั้นมาเลย โอ้ยมันแรงมาก
まだ立ち上がりますか？
お別れの時だ。
อ่ะฟื้นฟูตัวเองก่อน
白衣を避け。
盛り上がってるじゃん。
อ่ะปล่อย auto เลยแล้วกัน
反抗、陽動、
ไม่ได้ดิถ้า auto พวกมันใช้ ulti หมดแน่พวกเด็ก
霊
<laughs> แม่งใช้ ulti หมดแน่
灰になれ。
นี่ตีธรรมดาแล้วกัน เจ้าผีมันอยู่ไหนหมดอะผมหาผีไม่เจอเลย เอ๊ะ ทำไมผมหาพวกน้องผีไม่เจอสักตัวเลยอะ เราวิ่งมาสุดทางแล้วนะ ทำไมถึงไม่เจอพวกผีเลย อ๋ออ๋อ คือก็อยู่เนี่ยนะแล้วผมเดินเลย โอเค มา ข้อมูล แสดงความขอบคุณแล้วเดินจากไป แล้วตรงด้านหน้าที่ผมวิ่งเข้ามาล่ะมีไหม อ่ะตรงนี้มีตัวหนึ่งใช่ไหมตรงนี้ไม่มี กลายเป็นว่าผมมาเดินซ้ำเลยเนี่ยเนี่ย <laughs> สะเพร่าจัดตัวมันเป็นสีขาวไงมันเกินกำแพงครับ ผมหาไม่เจอ มันต้องซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งสินะ อันนี้ไงเจอละน้องอยู่นี่ตัวหนึ่ง ไม่เนียนนะไม่เนียนเองอ่ะไม่เนียน ไม่เนียนขนาดไหนล่ะ ไม่เนียนขนาดไหนวิ่งมารอบหนึ่งแล้วไม่เจอ มาอีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ห้องฝั่งนู้น มามีอยู่ตรงนี้ อยู่ไหนวะล่ะเนี่ย ผมหาตัวสุดท้ายไม่เจอน้องไปหลบอยู่ไหนวะ เอ็งอยู่ไหนวะเนี่ย ผมตัดไปตอนเจอน้องเลยแล้วกัน อ๋อ มันอยู่ตรงประตู มันอยู่ตรงประตูตรงนี้ รวบรวมข้อมูลครบแล้ว แม่ แม่งเนียนมาก หาไม่เจอ เจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงนะครับ โอเค ดีนะที่เซโร่อยู่ด้วย ลง เลยเชื่อมต่อระยะไกลได้สำเร็จ ที่เหลือเดี๋ยวพวกเราจัดการ ต่อเอง นายกลับไปพักผ่อนเถอะ มากลับนะครับ ยืนยันนะครับ ส่งข้อมูลแล้วก็ออกจากที่นี่กัน รวบรวมข้อมูลสำเร็จแล้ว กำลังสร้างการเชื่อมต่อ ไป เสร็จแล้วนะครับ ออก อุ้ยได้มาเยอะอยู่เนี่ย ได้มาหกสิบอันแน่ ก็เท่ากับทำ quest อันนึงจบไปแหละ โอเค เรียบร้อย เสร็จไปอีก quest หนึ่งนะ